สวัสดีครับรายการ GMTV กลางนี่ก็อยู่กับพี่กวาดเจ้าเดิมเติมคือไก่นะครับ จะมาเล่นคลิกคราฟของเซิร์ฟเวอร์ Broken Lens กันอีกเช่นเคยซึ่งไอเซิร์ฟนี้เราก็เคยโปรโมทไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยอะคลิปผมโปรโมทเซิร์ฟนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญนี่หว่า แบตเหลือ2ก็ยังจะเล่นเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคเราไปเข้าคลิกคราฟกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งผู้เล่นนี่เต็มเซิร์ฟเลยครับแค่1คนเอง คือมันต้องเล่นเป็นพันคนอะคือแต่อีมันดันไม่เต็มห้องไม่เต็มอะ อ่ะเดี๋ยวพี่ว่าพี่บักอะ
บ้า ถึงมาแล้ว เ
ของพี่บักอย่างงี้
ดี๋ยวมันก็ได้
เอางั้นรอครับ รอ ได้แล้วโอ้พลัง จงสถิตอยู่กับข้าพี่วัดดู พี่วัด พลังจงสถิตอยู่กับข้า ว้าเฟี้ยว
วันนี้มีเจ็ดลอยอยู่
เท่ดีอะพี่แบบหมุน360องศาโอเคเรามาแข่งพาครัวกัน รู้สึกจะมี2คนด้วยใช่ไหมเนี่ย เอ้าพี่วัดทำไมมี magic staff เนี่ย ไอ้ที่พี่วัดถือในมืออะ
ไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอแต่ทำไมในจอพี่มีวะ
แฮกมั้ง
แฮก เดี๋ยวแอดมินแบนเลยนะเดี๋ยว
เขียนอาจจะเป็นแอดมินคอย
เออแบนมัน อยู่ในเซเว่นใช่ไหม
เบลางนแท้
ไม่ต้องลองนกแท้ก็ได้ แบน
ตาย
เอ้าเฮ้ยมีบอลลูนบอยเข้ามาเว้ยพี่บอย
ไม่
บอลลูนบอยเข้ามา
ไฟในแอฟเฟดี ไฟในเฟดีมาจากไหนวะ
นี่ขนาดพี่ไม่ตั้งใจเล่นนะเนี่ยพี่รู้เลยว่าฝีมือพาครัวพี่ เก่งขึ้นเป็น10เท่า
อุ้ยมันบักไว้หมดก็เลย
จะฮึบ
ไม่ได้
เหรอ ไม่โดดไปตั้งไกล อีก1 นาทีว้าเล่นกันแค่นี้ก็ได้ อีก2 นาทีนะครับต้องขออภัยที่ทำให้ทุกคนลอยคอกันนะครับ ต้องขออภัยแต่ไม่เป็นไร เราก็พาครัวรอได้บอกว่าทุกคนคงไม่เบื่อกันนะครับ แค่2 นาทีเองไม่ก็ตัดไปเลยครับไม่ได้ห้ามครับ ใช่ไหมพี่หวานโซดูเซวดี
ไม่ นี่อย่าว่าซาเย็ดเสวดิน จนดีก็
ไอ้ตรงนี้แหละพี่ตก2
ดิดิน
รอบแล้วไอ้ตรงเดิมเพิ่มเติม
มันก็เหมือนกันมันตก
ตอนนี้มีผู้เล่น5 คนแล้วนะครับ โอ้ผู้เล่น9 คนแล้ว เห็นไหมมันต้องเป็นมันเป็น
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เจ๊เห็นมันไหมคิปเปอร์เหี้ยอะไรวะ
ช่างมันเถอะคือทุกคนต้องเข้าใจคือเขาเรียกว่าอะไร คือ จะพูดว่าอะไรคือทุกอย่างมันต้องมีคนที่เข้าเซิร์ฟ แรกคนแรกนะครับคนอื่นก็จะเข้าตามมาอย่างเช่นแบบ คุณเห็นแบบอ๋อเซิร์ฟนั้นไม่มีคนเลยอ่ะเอ้ยแต่เซิร์ฟอื่นก็คนเล่นเต็มแล้ว เฮ้ยงั้นเราเข้าเลยก่อนแล้วก็จะมีคนตามคุณมาเรื่อยนะครับคุณต้องเป็นคนเริ่มแรกก่อน ไม่ใช่แบบเป็นคนแบบเข้าที่หลังตลอดอย่างนี้ นะ ผมก็เคยทำนะใน HG ในคอมนะในคอม
โซอุดเชวดินยศ
นั่นเองผมก็เป็นคนเล่นเข้าเอ้ยอีก30วิ ซึ่งคลิปนี้ก็มินิเกมตอนที่9นะครับไม่มีอะไรมากเฮ้ยทำไมโอ้โหสองตาแรกนี่โดดไปถึงสีส้มนู่นเลยแต่ทำไมมันโดดไม่ได้ล่ะ เอาบังกัน รุ่นบอยนี่ก็คนที่3เขามีเอฟเฟกต์ด้วยดูตรงตูดอะ เห็นไหม อีก10วิ จะทันหรือไม่
เร็วแบตกูจะหมดแล้ว
คำหยาบ จะฮึบ อ้าวอุ้ยกำลังทำลายสถิติ
ไม่เป็นไร
โอเคครับเริ่มแล้ว
อย่างน้อยเราก็ต้อง
อะไรนี่ M0 A0 L100 A100 คืออะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้
คือก็ วิธีการเล่นก็ไปดูคลิปเก่านะ
เอาเป็นทำไมเป็นธนู
จอพี่ก็สั่นเหมือนกัน
เอาบอกก็หลุดแล้ว
พี่ไม่ได้ธนูอ้าวหลุด แบนหมดด้วยว่ะ
ไม่
แบนพอร์ตก็ยังหมดนั่นแหละ
ไม่
เฮ้ยมันเริ่มกันแล้วเหรอพี่โอ้พี่ยังแหลกอยู่เลย
หมด
ฮะ วัด ทุกอย่าง อย่างเป็นความผิดของใคร เน็ตไม่นะเน็ต
กดทุบ
ทุบบล็อกนะ
เลย
มันจะทุบได้ยังไงล่ะ
เอ้ย ขยันขันแข็ง
เดินเดินเดิน โรแมนนี่นะมวยปั้มหรือเปล่าครับ <laughs> คนที่ชื่อว่าโรแมนอ่ะเอ้ยแบบโหลดแล้วยัดเคกว่าจะได้เล่น เขาเปลี่ยนจากไอ้อะไรอะไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ที่ทำ สวนอะ เขาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้ว ธนูซึ่งผมว่าเฟี้ยวกว่าเดิมนะไอ้นี่ก็ใช้ได้วะ แต่ชอบใช้ธนูมากกว่า โอ้ยดูครับคือ ไม่ทำอะไรเลย แมปไม่โหลดเลยนะ แอปเปิลแอปเปิล ยินดี ไม่นะจะมาตายที่ดีเหรอ เฮ้ยพี่วัดพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้อ เย็ดเค ออกนอกแมปได้
เหี้ยแล้วออกนอก
อ้าว เกือบเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้ ว้าพี่ได้ออกหนีออกมาจากที่นั่น ผมได้วันนั้นผมได้ออกมาจากที่นั่น และผมก็ได้ทำการสำรวจโลกใบใหม่ ซึ่งเมื่อกี้มันวาร์ปเข้าไปเนี่ยนะ
ยาสันก็ดี
ด้วยอาวุธในตำนานที่ผมได้มาจากการแข่งขันของเราโอบิเดอร์ทุยน้ำมัน story mode โอเค อ้าว ได้ที่6เช เกี่ยวไหมเนี่ยอ๋อลงลงลงเออ ดีดีดี ไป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 ขุดเมืองดีกว่าขุดได้ไหมเนี่ย อ๋อน่าเสียดายเมื่อกี้เนี่ย อุตส่าห์ว่าจะเอาไอ้พวนไปทำฟาร์มสักหน่อย โถ่เอ้ย น่าเสียดายเมื่อกี้เนี่ย ได้ที่6เฉยเลย พอเถอะคลิปนี้ ว่าไหม ไม่อัดดีกว่าวันนี้ ว่าไหม เออ ไม่อัด